สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ อันนี้มาเปลี่ยนจอนะครับ อันนี้เป็นรุ่น Y02s จอแตกลูกค้าแจ้งเป็นจอตัวนี้ เรามาดูวิธีทำ อันนี้ผมจะคุยไปด้วยทำไปด้วยนะครับ อาจจะไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยที่ผมได้มาลองอัดวิดีโอ การแกะการถอดการเปลี่ยนจอให้เพื่อนๆได้ดูกัน อันนี้ผมแกะแบตออกแล้วนะ อันนี้ผมจะไม่ลอกพลาสติกตรงนี้ออก เพราะว่าพลาสติกตรงนี้มันไว้ยึดติดกับแบตดีกว่า ผมก็เลยจะใช้วิธีการกรีดพลาสติกช่วงที่จอพอครับ แค่นี้พอ แค่นี้พอ เพราะว่าตรงนี้มันไม่ได้มีผลอะไรอยู่แล้วครับ กรีดแค่นี้พอ จะไม่ลอกพลาสติกเดี๋ยวเวลาล็อกแบตไว้มันจะได้แน่นแน่นเหมือนเดิม เวลาตกหล่นมันจะได้แบตได้ไม่หลุด ลอกจอออกแค่นี้ จอเสร็จผมก็จะใช้ความร้อนเป่าก่อน ให้กาวเนี่ยมันค่อยๆคลายตัวหน่อย คลายตัวสักนิดนึง เพื่อมันจะร่อนได้ง่ายขึ้น ก็ใช้น้ำยาเนี่ยก็ไม่ได้ใช้น้ำยานะครับ รอนสันจะดีที่สุดแล้วครับ เพราะรอนสันนี้จะช่วยขจัด มันอเนกประสงค์อะครับ แล้วก็ไม่กัดพลาสติกด้วย ไม่กัดสีของลูกค้าด้วย แล้วก็ค่อยๆแงะตามร่องนะครับ พอแงะออกมาได้นิดนึงอย่างเงี้ย ผมก็จะเอาเล็บ มันจะมีเห็นขอบจออยู่ ผมเอาน้ำยาไล่นะครับ ไล่ยอดไปอีกทีหนึ่ง บีบเข้าไป นี่ครับ มันจะกาว มันก็จะค่อยๆไป น้ำยาร้อนสั่นก็ค่อยๆไป กัดกาวออก ก็ออกแล้วครับแค่นี้ อาจจะง่ายครับ เพื่อนๆเห็นว่าง่ายนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ยากครับ แต่มันก็ไม่ง่าย อันนี้มันอยู่ที่ความเคยชินและ ความชำนาญของแต่ละบุคคลนะครับ อันนี้ผมก็ทำมานานแล้ว ถ้าเปิดร้านเองก็ได้ 10 ปีแล้วครับ ปีนี้เข้าปีที่ 10 11 แล้ว แต่เปิดมาก็ตั้งแต่อายุประมาณ 24 25 อะไรประมาณนี้ แต่ผมมาคลุกคลีกับโทรศัพท์มาตั้งแต่ประถมแล้วครับ เพราะว่าญาติพี่น้องทางอาผมเปิดร้านโทรศัพท์มาตั้งนานแล้ว ผมก็คลุกคลีกับเขามาตั้งนานแล้ว มันก็เลยได้สะสมประสบการณ์ค่อนข้างเยอะหน่อย เกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนจอ เปลี่ยนแบต การทำฮาร์ดแวร์ครับ แต่ซอฟต์แวร์ผมไม่ค่อยเก่งอยู่แล้วครับ เกี่ยวกับเรื่องคอมพิวเตอร์ผมไม่ค่อยเก่ง หัวไม่ค่อยไปครับ หัวจะไปเรื่องฮาร์ดแวร์มากกว่า ลงมือทำซะมากกว่า ขูดกาวก่อน เก็บกาวเศษที่เหลือ เก็บให้ได้มากที่สุดนะครับ เพื่อว่าเวลาเราวางจอใหม่จอมันจะได้ไม่หนา จอใหม่ เก็บหมดเลยครับ เก็บคราบกาว ปั่นคราบกาว ปั่นไป ก็ปั่น เก็บเท่าที่หมดนะครับ แค่ไหน หมดได้แค่ไหนแค่นั้น หมดแค่ไหนแค่นั้น เรียบร้อย อันนี้ก็มาถึงเวลาเรามา test จอกันก่อน จอก่อนประกอบผมก็มีการ test จอก่อนนะครับ ใส่เข้าไป วางให้พอดี กดซ็อกเก็ตให้ตรงนะครับตัวนี้ เทปก็แปะรีด จะไปกันไวๆหน่อยนะครับ กดเปิดเครื่องครับ ติดละ เดี๋ยวรอเครื่องเปิดสักครู่ครับ ระหว่างรอเครื่องเปิดผมก็จะมานั่งไล่เก็บ กาวฝาหลังอีกหน่อยหนึ่ง เพื่อความรวดเร็วในการประกอบเครื่องให้ลูกค้าอีกทีหนึ่ง เก็บเข้าไปครับ เก็บได้พอประมาณนะครับ อันไหนเก็บได้เยอะก็เยอะครับ เก็บปั้นไปเรื่อยครับ เล็บมั่งเครื่องปั่นมั่งครับ อันไหนง่ายก็เล็บ อันไหนไม่ออกก็ปั่น ดึงออกมันก็ดึงออกได้เลยครับกาว ขึ้นไปเลย นะก็รอเครื่องโหลดมาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาเทสปุ่มกันนะครับ อันนี้ ลูกเครื่องลูกค้าไม่มีรหัส อันนี้ ไม่มีรหัส ผมก็จะมาเทส เรามาเทสลองปุ่ม ผมจะลองกดตัวเลขก่อนหนึ่ง ที่เราเห็นช้าๆอย่างเงี้ยพอดีเครื่องมันเพิ่งเปิดนะครับ เครื่องมันก็จะช้าหน่อย แต่ผมกดเร็วไปเอง เดี๋ยวผมจะลองปุ่มนี้ได้ ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มโฮมได้หมด แล้วผมจะมาลองเร่งแสงหน้าจอดูครับ โอเคนะครับ ไปตามมือ ลองเปิดจอดู โอเคครับ อันนี้ผ่านเรียบร้อยแล้วก็ปิดเครื่องได้เลยครับ อันนี้ ปิดเครื่องได้เลยครับ เรียบร้อย ถอดแบตเลยครับ อันนี้ก็เอาแกะออก ปึ๊บ มาถึงขั้นตอนการวางกาวเลยครับ อันนี้ ก็จะวางกาวแล้วนะครับ อันนี้ผมจะทำความสะอาดเลนส์กล้องให้ลูกค้าก่อน ลูกค้าบางคน ทำความสะอาดเลนส์กล้องให้ลูกค้าก่อนตัวนี้ ไม่ต้องกลัวครับ ทำที่ร้านผมทำสะอาดให้ทุกเครื่องครับ เราจะเช็ดฝุ่นออกก่อนนะครับ อันนี้เช็ดฝุ่นให้เรียบร้อย เช็ดเลนส์กล้องหน้าให้ จะวางกาวแล้วนะครับ อันนี้ กาวปึ๊บ จะไล่ตามขอบไปเลยครับ อันนี้ ไล่ตามขอบไปเลยครับ ค่อยๆบีบไปครับ ชึบ เรียบร้อย วางกาวเสร็จปั๊บ อันนี้ผมจะมี แผ่นโฟม มันจะเป็นแผ่นโฟม ช่วยกันฝุ่นเข้ามาอยู่เลนส์กล้องหน้าอีกทีนะครับ อันนี้มันจะแปะให้ลูกค้าด้วย จะแปะให้ลูกค้าด้วยนะครับ อันนี้ ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับ อันนี้ ช่วยระดับให้ฝุ่นมัน เข้าน้อยลง เข้าน้อยลงครับ มันอาจจะเข้าอยู่แหละ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ทีเดียวแล้วครับ มันก็อาจจะเข้าได้น้อยลง อันนี้ก็ถึงขั้นตอนประกอบ ไม่มีอะไรครับ ของผมก็จะรอให้กาวแห้งหมาดๆสักแป๊บหนึ่ง พอแป๊บหนึ่งเสร็จปั๊บผมก็จะใส่ทันทีเลยครับอันนี้ ค่อยใส่ลงไปนะครับอันนี้ body ลูกค้าไม่งอไม่อะไรครับก็เลยไม่ได้มีการหักอะไรนะผมก็เลยวางได้เลย ปกติ body ลูกค้างอมาผมจะดัดให้ก่อนหน่อยนึงครับ นี่ครับมันจะมี กาวสองหน้าให้แปะครับลอกออกได้เลยครับ ลอกแปะล็อกความแน่นหนาอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ไล่ไปเลยครับอันนี้ แค่นี้ครับไล่ซ็อกเก็ตเนี่ยตัวระวังเลยนะครับ กดเบาๆนะครับ ใช้ความสัมผัสไม่ต้องกดแรงนะครับหักได้นี่งานงอกเลยครับงานใหญ่เลยครับ เปลี่ยนยากหน่อยนะครับใช้เวลาใช้สมาธิ เนี่ยครับ เรียบร้อยครับอันนี้เรียบร้อยใส่แบตปุ๊บ ประกอบเครื่องได้เลยครับอันนี้ อย่างไวนะครับอันนี้ ปึ๊บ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  ใส่ถาดซิม ปึ๊บ กดเปิดเครื่อง เครื่องติดปั๊บเอาจอขึ้นเสร็จปั๊บไขน็อตเลยครับอันนี้ ไขเข้าไปค่อยๆไขนะครับทีละตัว มือใหม่ก็อาจจะใช้ไขควง แต่ผมนานแล้วก็เป็นไฟฟ้าแทนนะครับประหยัดเวลาได้ บางคนยังไม่ถนัดก็จะใช้เป็นไขมือไขไปก่อนนะครับ ค่อยๆไขทีละตัว ก็จะค่อยๆไขไปเรื่อยจนครบ ครับครบเลย เรียบร้อยอันนี้ก็จะมีประกันทางร้านเราจะมีประกันให้7วันนะครับสำหรับลูกค้าที่เปลี่ยนหน้าจอกับทางร้านไป บางคนบอกทำไมประกันน้อยจัง7วันเอง บางทีประกันเยอะเป็นเดือนก็ไม่ไหวครับบางทีลูกค้าใช้งานสมบุกสมบันนะครับอันนี้ก็ต้องเข้าใจ ทางร้านด้วยรับผิดชอบไม่ไหวเพราะว่าตอนนี้ราคามันก็ถูกลงครับจอ สั่งทางออนไลน์ก็มีแล้ว ลูกค้าสั่งทางออนไลน์แล้วมาให้ทางหน้าร้านเราเปลี่ยนให้ก็ได้ครับทางหน้าร้านก็คิดเฉพาะค่าแรงอย่างเดียวได้ครับ ค่าแรงเปลี่ยนจออยู่300บาท นะครับลอกกาวครับอันนี้ลอกกาวเก่าฝาหลังเก่า นะครับบางทีไม่ออกก็ต้องขูดครับเนี่ย กาวมันมาหลายรอบแล้วไงนะครับ ดึงออกไป ดึงออกไป เรียบร้อย ปึ๊บไม่มันเหนียวอะไรขนาดนี้ เหนียวทำไมขนาดนี้ร้อนจี่แล้วเนี่ยร้อนจี่แล้ว ร้อนจี่แล้วครับเรียบร้อยอันนี้ เดี๋ยวรอที่เครื่องอีกหน่อย นะครับผมก็จะลอกกาวที่เครื่องอีกหน่อยหนึ่งเห็นปะแล้วยังพอมีเศษอยู่ แชมป์เลยครับ เก็บเท่าที่เก็บได้ครับอันนี้ผมก็ตรวจงานให้ลูกค้า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลยครับ เรียบร้อย เรียบร้อย นี่มีติ่งหน่อยหนึ่ง รอยล่นมาครับก็ตัดเลยครับอันนี้ ล็อกฝาหลังไม่อยู่ติ่งนะครับ ขูดเลยครับ ติดฝาหลังครับเอายอดกาวเหมือนกันครับอันนี้ วางกาวนะผมก็วางมาเลยครับ ชู มาเรียบร้อย รอกาวเสร็จตัวแป๊บหนึ่ง เป่าหน่อยครับอันนี้ วางเลยครับปุ๊บ เรียบร้อยครับอันนี้เสร็จเรียบร้อย กาวพอดีนะครับอันนี้ ติดปกตินะครับอันนี้เห็นไหม เรียบร้อยครับอันนี้ เล็งแสงจอเดิม เช็ดทำความสะอาดเก็บงานครับอันนี้ขั้นตอนเก็บงานแล้วเช็ดคราบกาวหน่อยนึง คราบกาวหน่อยนึง ผมก็เช็ดคราบกาวหน่อยนึงให้ลูกค้า เสร็จเรียบร้อย ส่งงานได้เลยครับฝาหลังสนิทหมดเลยพอเราเก็บกาวสนิทแล้วเก็บกาวเกลี้ยงเวลาเราลงกาวฝาหลังมันก็สนิทครับมันจะดูดไปเลย เรียบร้อยครับส่งงานแล้วเรียบร้อยถือว่าผ่านใช้งานได้ปกติใช้เวลาประมาณ16นาที สำหรับลูกค้าที่ต้องการด่วนๆมาได้เลยครับร้านอยู่ท่าม่วงกาญจนบุรีครับเปิดมาเป็น10ปีแล้วครับ ซ่อมเองครับอันนี้เป็นเจ้าของร้านซ่อมเองครับไม่ได้จ้างช่างซ่อม ถูกราคาเป็นเองกันเองครับสวัสดีครับ